เมาชมพู
ไม่ได้เมาอะไรเลย
ว้าย อยากฟังด้วยจัง
ไม่เลิ่กลั่กด้วย ไม่เลิ่กลั่กเลย ไม่มีอะไรเลย
อยากฟังด้วยจัง อยากฟังด้วยจัง พี่แดง หนูอยากฟังพี่แดงร้องเพลงอะ ร้องเพลงที่เปิดเนี่ย
อะไรนะคะ
น้องบอกว่าน้องอยากฟังพี่แดงร้องเพลง
พี่แดง หนูอยากฟังเพลง โอ้โฮ เพราะจังเลยค่ะ
<chuckles>
ยัง
อยากฟังชมพูร้องเพลงมากกว่า
<chuckles> อื้อฮือ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน เปลี่ยนแท็กข้างบนนะคะ เป็นชมพูร้องเพลงนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ก็ใครอยากฟังชมพูร้องเพลงอะไรนะคะ ก็พิมพ์เข้ามาในแท็กได้เลย
โอนเงินเนาะ
แล้วก็แนบสลิปนะคะ
กรุณาโอนเงินก่อนเนาะ
<chuckles>
ขอฟรีๆไม่ได้เนาะ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ถามด้วยว่าชมพูโอ
<chuckles>
ชมพูต้องโอเคแหละเนาะใช่ไหมคะ
เคไหมที่จะร้อง
ค ค่ะ ๆ ๆ ๆ ค่ะ
ไม่ได้บังคับเลยจริง
<chuckles>
อย่าแกล้งน้อง
ๆพี่แดงโอ้โหกล้าว่าหนูแกล้งน้อง
<chuckles>
ชมพูไปไหนมาคะวันนี้
โอ้ วันนี้หลายสิ่งมากเลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็กำลังเก็บของด้วยค่ะ
เก็บของจากในห้องออกไปนอกห้องกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ย้ายกลับเข้ามาใหม่
<chuckles> ใช่ค่ะ มันคือเพื่อความสบายใจไงคะว่า เออ พอยกออกไปปุ๊บ เดี๋ยวห้องมันจะโล่ง แล้วเราค่อยเอาเข้ามาทีละนิดทีละหน่อย
อืม
สรุป อ๋อ ของเหมือนเดิม
<chuckles> ไม่ได้ดีขึ้นเลย
ใช่ค่ะ อืม ที่เพื่อน ๆ รีวิวชมพู แล้วก็แบบว่า โอ้โฮ ชมพูเป็นคนที่แบบว่าเรียบร้อย เก็บของอย่างงั้นอย่างงี้ ตัดภาพมาที่ห้องตอนนี้ ก็คือรกไม่ไหวนะคะ นอนอยู่กับกองผ้า นอนอยู่กับกองข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างที่ผสมรวมกัน
ชม
วันนี้อ่านท้องฟ้าแล้วรู้สึกแฮปปีจังเลยค่ะ
อืม happy มากเลยค่ะ
จะเข้ามาขอบคุณทุกคนนะคะ อ่านไปคือแบบ โอ้โฮ ฉันจิร้องไห้
ซึ้งมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันอบอุ่นหัวใจอย่างบอกไม่ถูก
อืมใจฟูมากเลย
ถ้าซึ้งก็เดี๋ยวเรามี มีขายทิชชู่ให้นะคะ เดี๋ยวเราลงราคาให้นะคะ
ไม่เป็นไร <chuckles>
แผ่นละห้าสิบแพ็คละห้าพันนะคะทุกคน
อึบ ฮึบ ไม่ร้องแล้ว
เลือกราคาที่คุณชอบ
ฮึบแล้วค่ะไม่ร้องแล้วค่ะ
มีใครจะเอฟทิชชู่ให้ชมพูบ้างไหมคะ
<chuckles> <chuckles> เงียบกริบเลยค่ะ
ตายละ
ทุกคนบอกว่านี่ก็จะร้องเหมือนกัน
ขายเป็นแผ่นนะคะ
ชมพูอยากฟังเพลงอะไรไหมคะ จะเปิดให้ฟัง
อ๋อ ชมพูอยากฟังเพลงอะไรดีนะ เพลงอะไรดีนะ
เพลงอะไรดีนะ
แล้วเพลงเมื่อกี้ที่ทวิตนี่คือต้องการสื่อความหมายอะไรถึงใครไหมคะหรือยังไงเอ่ย
ไม่ค่ะ โพสต์เฉยๆค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีค่ะ ไม่มีนะคะ
ชมพูรู้ไหม
อ๋อเสียงสูงนะเสียงสูงนะ
บีบีก็เปิดเพลงนั้นอยู่พอดีนะ
โอ้โฮ อะไรจะใจตรงกันทุกรอบเลยนะคะ <chuckles> อือฮึ
ใจตรงกันแหละเนาะใจตรงกัน
อ่ามีคนบอกว่าอยากให้ชมพูร้องเพลงนี้ได้ไหมคะก็คือเพลงที่ทวิตเมื่อกี้นะคะ
เรื่องเมื่อคืนใช่ไหมคะ
จ้างก็ไม่ร้องค่ะ
อุ๊ย
จ้างจ้างแพงก็ไม่ร้องเหรอคะชมพู
<chuckles> ไม่ร้องค่ะ
โอ้โหตายละ
โอ้
วันนี้ยืนหยัด
โอ้โห
ชมพูจะไม่ร้องจริงๆเหรอคะ
วันนี้ วันนี้จะแกล้งให้มีคนแบบขาดใจ
ชมพูร้องนิดนึงได้ไหมล่ะ
ชมพูร้องไม่เป็นค่ะ <chuckles>
ร้องเพลงอะไรเป็นคะแค่คนคุยเหรอ
ว้าย
<laughs> ก็ร้องเพลงอะไร
คุณบีบีร้องเป็นไหมคะเพลงนี้
เพลงไหนคะ
แค่คนคุยค่ะ
ร้องไม่เป็นอ่ะชมพูสอนหน่อยได้ไหมคะ
ก็เอาไง <chuckles>
<laughs>
ร้องเวอร์ชันนี้ได้ไหม
ขอเวอร์ชันปกติได้ไหมคะ
เอาจริงๆวันนี้มาแป๊บเดียวเนี่ยกลับมาแอบฟังไม่เคยสำเร็จเลยจริงๆ
พี่แดงคะส่งแอคละหลุมให้น้องทีค่ะขอร้องน้อง
เดี๋ยวส่งให้นะคะ
<chuckles> อยากอยากมีฟีล
น้องไม่เคยแอบ
เจ็ดวันเจ็ด
แอบฟังบ้าง
ฟังได้เลยอ่ะ
แอคค่ะ
แอดมินคือหูตาไวมาก เข้ามายังไม่ทันได้หายใจเลย เห็นละ อุ๊ย มีคนเข้ามาอย่างเงี้ยแบบเอาละ ตายละ ชมพูอดเลย
ตายละ
ยังไม่ได้ยินเสียงใครเลย
อดเลยอดเลย
<chuckles>
เอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยววันหลังเราจะแกล้งๆไม่เห็นนะคะโอเคไหม
<chuckles> แล้วก็ปล่อยให้ ปล่อยให้ชมพูอยู่อย่างนั้น
ใช่
ใช่แล้วก็ถ้าถ้าชมพูอยากพูดก็คือกดขอไมค์ขึ้นมาเองนะคะ
จะจะไม่มีการส่งไม้ให้แล้วนะคะต่อไป
อืม โอเคค่ะ ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมค่ะ
ชมพูอย่าลืมไปอ่านไปอ่านอีกนะคะยังมีเรื่อยๆเลยนะ
<chuckles> ค่ะ ได้เลยค่ะ น่ารักมากเลย
ไปเติมไปเติมกำลังใจ
โห อยากขอบคุณทุกแบบ ทุก ทุกข้อความเลยค่ะ ทุกรูปภาพ ท้องฟ้าสวยมากๆเลยค่ะ
ท้องฟ้าสวยไม่เท่าชมพูเลยค่ะ
พูดอีกก็ถูกอีกค่ะ พูดดีมีเหตุผลประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองค่ะ
สรุปชมพูอยากฟังเพลงอะไรคะเนี่ย เราเปิดจนรากงอกแล้ว
ฮะ เพลง เอ่อ อ๋อ เอากุหลาบเวียงพิงดีกว่าค่ะ เอาเวอร์ชันพี่อิว
ได้เลย
เพราะดีค่ะ ชอบ
แล้วเวอร์ชันชมพูจะมีโอกาสได้ฟังไหมคะ
<chuckles> เวอร์ชันชมพูก็จะเป็นเสียงนาสิกนะคะ ตอนนี้
ไหนไหน
งงมากไม่หายสักที
แกล้งๆได้ไหมอะ ไปหาหมอไหมคะ
<chuckles> อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ <chuckles> ไปหาหมอ หมอก็จะแบบว่าไม่รู้จะให้อะไร
ไม่ไปหาหมอเหมือนกระต่ายนะคะ กระต่ายไปหาหมอปลอมค่ะ เป็นทอมซินให้กิน
ยังไงคะ
<laughs> เป็นทอมซินให้จิบน้ำอุ่นค่ะ งงมาก
<chuckles>
เวอร์ชันพี่อิวใช่ไหมคะ
อา มี หนึ่ง เสียงบอกมาขอแค่คนคุย หนึ่ง ฮุกค่ะ
จัดให้ไหมคะ
โอนเท่าไหร่คะ
ถามเขาก่อนค่ะว่า เขาพร้อมโอนไหมคะ <laughs>
อ่าตอนนี้แค่คนคุยนะคะคนร้องพร้อมร้องแล้วนะคะคนขอเพลงพร้อมโอนหรือยังคะ
ทุกคนไม่ไม่แกล้งพี่ซีเรียลนะคะ บีบีขอออกตัวปกป้อง
อ๋อพี่ซีเรียลคะถ้างั้นเดี๋ยวเราโอนให้นะ
โอ้โห
ร้องร้องไปก่อนเลยค่ะ
แรงมาก
แล้วเราแล้วเราดีกันได้แล้วนะชมพูร้องเลยค่ะเดี๋ยวเราโอนให้
อา โอเคค่ะเพราะว่า
หนึ่งหนึ่งท่อนนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะต้องรีบไปปิดน้ำแล้วค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำท่วมบ้านนะคะ
เอาอีกละ
<chuckles> ล้อเล่น ๆ แต่ว่าซักผ้าไว้ค่ะ อา โอเค เริ่มเลย เว้ากันซุมื้อจนรู้สึกดี ก็บ่มีอิหยังเปลี่ยนไป จากมื้อนั้นที่เธอเข้ามาอยู่ในใจ เป็นเวลาสิฮอดปี ความรักที่มีในใจก็เริ่มสิหลายแล้วตอนนี้ แต่เธอยังมีท่าทีบ่อยากชัดเจน ลืมไปอะว่าขอ Hook <chuckles> นี่ร้องตั้งแต่ต้นเลย
ร้องเพอมากเลยค่ะ
โอ้โฮเพี้ยนมากเลยค่ะเมื่อกี้นี้
แถมได้นะคะแถมได้นะคะ
เกือบดำผุดดำว่าย
แถมได้นะคะ
อะไรนะคะ
แถมได้นะคะเพราะว่าเงินยังไม่ได้โอนนะคะแถมได้นะคะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ถ้าแถมต้องโอนพันหนึ่งนะคะ
<chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยวร้องท่อน Hook เลยดีกว่า เมื่อกี้ลืม ลืมดูว่าเขาขอ Hook <chuckles> นักร้องนี่เนาะ ก็เราแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดตัวเป็นคนของใจ ก็เราแค่คนคุย เขาพ้อคนคุยใหม่ ถูกใจเขาก็เทเราไป เขาสิคุยกับเราโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย เย้ รอดแล้ว
เพราะมากเลยตบมือค่ะทุกคน
แอบสั่นนิดนึงนะคะ นาสิกไม่ไหว
ชมพูขาไอ้เขียวหนีมาขอนแก่นนะคะบีบีแอบเห็นแวบ
อะไรนะคะ
ๆที่หน้าค่ะแอบมาขอนแก่นบีบีแอบเห็นแวบ
อ๋อ ใช่ค่ะ ทีน่า ทีน่ากลับขอนแก่นนะคะ พรุ่งนี้ก็น่าจะ
ๆแล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่ชมพูจะกลับมาคะ
น่าจะ อ่า ชมพูต้องจองเลยค่ะ จองแล้วค่ะตอนนี้ อ๋อไม่จองแล้วค่ะ เดี๋ยวลงไปสตาร์ทรถนี่เหยียบสองร้อยไปเลยค่ะ
อ๋อมาหาเหรอ
ส่งโล ส่งโลมาเลยค่ะ
อ๋อโอเคอ่านเดมก่อนเนาะอันดับแรกอะอ่านเดมก่อนเนาะ
ดูก่อนนะคะ
โอ้โหเขาบอกว่าเสียงเพราะมากเลยค่ะทำไมแกมมี่ยังไม่ติดต่อคะ
<chuckles> แกมมี่คิดหนักอยู่ค่ะ
<chuckles>
กลัวนักร้องจำเนื้อไม่ครบ
<chuckles> ไหนคะใครว่าน้องจำเนื้อไม่ได้คะบีบีจะไปตามบล็อกค่ะรบกวนไม่บูลลี่น้องนะคะทุกคน
ตอนนี้คุณบีบีกำลังสั่งเนื้อแผ่นใหญ่ๆมาให้อยู่นะคะ
เอายาวแปดเมตรเลยค่ะ
<chuckles> ยาวแปดเมตรค่ะ
คนคนที่สั่งคนที่สั่งคนนี้นะคะ
เออเหรออุ้ย
คนไหนนะ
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 คนที่ชื่อแดงๆในสักอย่างนี่แหละค่ะ
อ๋อ อะไรแดงๆสักอย่างเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่
ที่เขาเป็นนักสู้ใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ฉันจะสู้ชีวิตเหมือนเธอเกินไปแล้วนะฉันทนไม่ได้ฉันต้องเปลี่ยนชื่อแล้วนะ
<chuckles> <chuckles> เป็นนักสู้ดีแล้วค่ะ สู้เป็นเพื่อนกันค่ะ <chuckles> ถ้าหนูวิ่งพี่แดงก็ต้องวิ่งนะคะ เราจะวิ่งไปด้วยกันค่ะ
ชมพูวิ่งมาหาบีบีได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้
บีบีโอนสองร้อยนะคะ
<chuckles> ค่าอะไรก่อน
<chuckles>
<chuckles> ค่าอะไรก่อนเมื่อคืนเมื่อคืนไหนบอกว่าแบตหมดใช่ไหมคะวันนี้แบตจะหมดอีกไหมคะ
ตอนนี้ชาร์จอยู่ค่ะ ตอนนี้ชาร์จอยู่ เป็นสีเหลืองนะคะ
ชมพูขาโทรศัพท์ยังยังอยู่ดีไหมคะยังปกติไหม
ปกติดีค่ะ ปกติค่ะ
เมมยังไม่เต็มใช่ไหมคะ
อืม
ยังค่ะ ตอนนี้เริ่มแบบทยอยลบคลิป ลบรูปไปบ้างแล้ว อันไหนที่ลงไปแล้วก็แบบลบไว้ค่ะ ไม่ ไม่ <unintelligible>
ไม่ ชมพูไม่ต้องลบก็ได้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากวิธีไปให้จะได้แบบไม่ต้องลบจะได้เก็บคลิปเก็บอะไรได้
อ๋อ คือคือบางที
ก็คือซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้เลย
เอ้ยพักกันเนาะ
ยังไงคะ
ขอโทษ
มันมีวิธี วิธีใดคะ?
มีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งหลังไมค์ไปให้นะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีมาก
ชมพูอย่าไปเชื่อนะคะคำว่าคำว่าส่งหลังไมค์อะค่ะอย่าไปเชื่อนะคะ
สวัสดีมากค่ะ
อ้าว ยังไงคะ คือยังไงคะ?
ก็หลังไมค์ให้พี่ซีเรียลไงผิดตรงไหน
<chuckles>
เพราะว่าขนาดเดมน้องยังไม่อ่านเลยขอร้องอ่าเมื่อวานนี้ชมพูไปขอดูอะไรมาคะขอดูขนมปังขนมปัง
<chuckles>
เห็นนะคะเห็นนะคะเมื่อคืน
แถวอะไรอย่างนี้หรอ แน่ๆเลย
อะไรนะคะ
ไปขอดูอะไรมาคะเมื่อคืนน่ะ
โอ้โฮ เมื่อ เมื่อคืนไปแบบ ไปผับอะค่ะ เมาไม่ไหวเลย ก็เลยแบบว่าลืมไปหมดแล้วค่ะว่าพูดอะไรออกไปบ้าง นัดหนูดีไว้ค่ะ โต๊ะหน้าเวทีค่ะ เป็น ขอแบบ วี ไอ พี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปก็ยังไม่ทันไรก็เจอพี่โป่ง
อืม
<chuckles>
<laughs>
ก็ต้องบอกว่าพี่โป่งเขาเต็มที่มาก ๆ จริง ๆ ค่ะ สนุกดีค่ะ
ชมพูอยากมีผับไหมคะจะซื้อให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
โอ้โฮ
เพื่ออยากแบบ
พูดแล้วนะ
พูดแล้วค่ะเพื่ออยากไปเปิดใจสักคนสองคนแบบว่าผับผับส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เปิดผับส่วนตัวใช่ไหมคะ ได้ค่ะ อยากเปิดอยู่พอดีเลยค่ะ
เอาไปเปิดกับใครเหรอคะ
<chuckles> กำลังคิดอยู่ค่ะ ยังไม่ได้วางแผนเลยค่ะ อย่าเพิ่งส่งมาแบบนี้นะคะ คิดไม่ทันเลยค่ะ
มีแต่คนถามว่าโอ้โหมีแต่คนชมค่ะว่าหูเคลือบทองคำเลยฟังเสียงชมพูร้องเพลง
<chuckles> อึ้ง อึ้งกันหมด อึ้งกันหมดเลยใช่ไหมคะ?
<laughs> อึ้งกันหมดเลย
อ่ามีคนบอกว่าเพราะมากเลยค่ะฟังแล้วน้ำตาจะไหล
<chuckles>
อันนี้คือ
ซึ้งแหละ
ร้องผิด
เพราะใช่ไหมคะ
<laughs>
ฟังแล้วน้ำตาจะไหล อ๋อ ร้องผิด <chuckles>
ร้องถูกแล้วถึงไม่ถูกก็จะบอกว่าถูกค่ะ
โอเคค่ะ ทำดีมากเลยค่ะ ประเทศชาติเจริญนะคะ
แน่นอน <laughs> ทำไมมีแต่คนอยากบอกเราอ่ะไม่เข้าใจนะงงนะ
อย่าบล็อกคุณบีบี คุณบีบีน่ารักเหรอคะ?
บีบีคือคนที่น่าบล็อกที่สุดค่ะ
ทำอะไรผิดอะคะ
ขอบล็อกได้ไหมคะ
ชมพูคะ
ขอบล็อกได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวปิดไมค์เลยนะ
<chuckles>
ชมพูคะน้องน้องซีเรียลบอกว่าชมพูไปนอนนะคะ
<laughs>
<chuckles> ชมพูต้องไปซักผ้าค่ะ
ดูน้ำด้วย
ก็
เผื่อมันท่วมอีกเนาะ
อ๋อ เมื่อกี้ปิดแล้วค่ะ ก่อนที่จะเข้ามา ก็เดี๋ยวแวะมาพอหอมปากหอมคอแบบกรุบกริบนะคะ ไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ขออนุญาตไปเคลียร์กองภูเขาในห้อง แล้วก็ซักผ้า ตากผ้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
อะไรนะคะ
โอ้โฮ ยาวเลยค่ะ
ก็คือสรุปก็คือเขาบอกว่าเขาจะไปแล้วแค่นั้นแหละ
<laughs> ที่อะไรนะ
ไม่ต้องไปฟังอะไรเยอะบีบี
อ๋อ อ๋อ
<chuckles>
ก่อนไปต้องบอกลงบอกรักอะไรบีบีก่อนไหมเอ่ย
บอกรักทุกคนเนาะ
ค่ะ <chuckles> กำลัง กำลังจะพูดเลย กำลังจะบอกว่ารักคุณบิบินะคะ
เสียใจ อ่ะ โอ้โห
รักพี่แดงด้วยค่ะแล้วก็รักทุก
ตายละ
ๆ คนนะคะ สี่ร้อย เกือบ ห้าร้อย คนใช่ไหม ที่ ที่ฟังกันอยู่ แวะมาเพราะว่าคิดถึง แล้วก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะคิดถึงชมพูเหมือนกันนะคะ ก็จะมาบอกฝันดีล่วงหน้าเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่นอนก็ ก็ไม่เป็นไร <chuckles> ก แต่ถ้าใครจะนอนแล้วก็ฝันดีนะคะ
ฝันดีค่ะโอ้
นอน นอนตอนไหนฝันดีตอนนั้นนะคะทุกคน อย่าลืมฝันถึงชมพูด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ เผื่ออาจจะไลฟ์ค่ะ อาจจะอีกแล้ว
อาจจะเท่ากับ
อาจจะเท่ากับ <chuckles> โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวชมพูขอตัวไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะฝันดีนะคะ
บ๊ายบายค่ะ